ฝึกเด็กสองขวบอย่างไรให้คุ้นเคยกับหน้าที่รับผิดชอบ
ไปเดินแล้ว
วันนี้น้องใบไม้กลับมาเก็บไข่ไก่อีกครั้งค่ะ
เดินไปเดินไปไกด์จะได้ตามไปมาเร็ว ไปเก็บไข่
สำหรับการเลี้ยงไก่ไข่ซึ่งเป็นอาชีพของน้องใบไม้ตั้งแต่เกิดนะคะ วันนี้หลังจากห่างหายไปนานค่ะ ได้ ไม่ได้ซื้อตะกร้ามาให้น้องใบไม้เพื่อที่เป็นอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่เก็บไข่ไก่ค่ะ ระยะทางจากบ้านไปสู่คอกไก่นะคะ ก็เป็นระยะทางเท่าเดิมแต่พื้นที่จะลำบากมากขึ้นจากที่เป็นสวนยางในเมื่อก่อน ตอนนี้กลายเป็นที่ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปเพื่อที่จะทำสวนปาล์มค่ะทำให้น้องใบไม้ค่ะมีอุปสรรคในการเดินทางสู่คอกไก่ลำบากขึ้นแต่ก็ไม่ย่อท้อค่ะ
เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ หายยัง
วันนี้หลังจากห่างหายไปนานนะคะ น้องใบไม้ค่ะจะกลับมา เก็บไข่ไก่ให้ดูอีกครั้งค่ะว่า มีพัฒนาการหรือมีทักษะมีความคล่องแคล่วอย่างไรบ้าง แต่ล่าสุดค่ะวันนี้ตั้งแต่เดินทางออกจากบ้านรองเท้าหลุดไปแล้วสามรอบค่ะ
ไม่รุดแล้วล่ะ
แต่ก็ยังคงมุ่งหน้าค่ะ ยังคงไม่ยอมไม่ย่อท้อนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่อยู่ที่บ้านนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็จะพามาเก็บไข่อีกแล้วค่ะจากที่ว่าเป็น อ่าเหล่าไก่ในสวนยางนะคะตอนนี้หมดแหละ อ่ะนั่นพนักงานเก็บไข่ของแม่เองค่ะ อ่ะปล่อยไก่
มาค่ะเราจะมาเริ่มกันที่ปากประตูค่ะ
ดูสิมีไข่
เริ่มจากไล่ไก่ให้พ้นทางปากประตูก่อนนะคะ เข้าไปแล้วค่ะ วันนี้จะเหลือไข่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแม่คุณเก็บไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว มาเริ่มกันที่ฟองแรกค่ะ โอ้ยใจหายมากเลยฟองที่สองค่ะ
เบาๆเบาๆเบาๆว่างดีๆ
ลุ้นกันหน่อยค่ะโอ้ my god
โอ้ แตกแล้วว่างดีๆอย่าโยนอย่าโยนแตกหม้อไปกลับ
และฟองสุดท้ายค่ะจะรอดไหมคะโอ้โห จากทักษะที่เทสดูนะคะ วันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นคนจริงจังและตั้งใจในทุกๆอย่างค่ะ กลับกันดีกว่าค่ะ สรุปได้ว่าการฝึกทักษะในเด็กสองขวบให้รู้จักหน้าที่ของตนเองนั้นคือการให้ทำ
อ่ะปล่อยไก่บางให้ไก่เดินมั้งขนาดนั้น ไปกลับบ้าน
ซ้ำๆนะคะ ให้รู้จักว่าสิ่งนี้เขาทำได้และสิ่งนี้จะทำให้เขารู้ตัวว่าเขามีหน้าที่ทำงานนี้โดยเฉพาะและน้องใบไม้ค่ะ
มันกินมั้งเลย ไปกลับ พอแล้วเอาให้
ก็จะเป็นพนักงานเก็บไข่ของบ้านระหว่างทางนะคะ
บ้านเราค่ะ
น้องใบไม้ก็จะพบกับมะเขือพวงค่ะ
โหเจออะไรนะลูก
หรือที่นี่จะเรียกว่ามะแว้งค่ะ
ต้นอะไรเนี้ย
เป็นความคุ้นชินนะคะ ที่เคยเห็นพืชผักชนิดนี้ค่ะ
จะเอา จะเอาอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะคะว่าเขาจะเอาไปทำอะไรค่ะ
เอาไปทำอะไรอะ เอาเอาไปทำอะไรอะคะ
จะเอาลูก
ไปเอาไปทำอะไร หืเอาไปทำอะไรอะลูก
จะเอาไปลูก เอาไปกิน
อ๋อเอาไปแกงนี่เอง ทำไมเก่งอย่างเลยอะ เจ็บไหม เจ็บพอยังอะ มันมีน้ำเห็นไหมนะ พอยัง
พอเลย
ไปกลับบ้านได้ยัง
หวาน
โอเคโอ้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 
อุ้ยจะมาดูดิ
หื
มัน กัด
แม่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าไก่คอกนี้มันเป็นไก่ปลดระวางหรือว่าปลดระวางมาเป็นปีแล้วอะ ซึ่ง มันก็ไม่กล้า ไม่กล้าขายตอนที่เป็นๆน่ะก็ปล่อยจากสองร้อยตัวก็เหลือแค่เท่านี้ โอ้ไปเลย คนเก็บไข่ไปเลย อย่าวิ่ง
และสำหรับในวันนี้นะคะก็เก็บไข่สำเร็จนะคะสำรวจแล้วนะคะก็สามฟองแตกหนึ่งฟองค่ะ
แม่ช่วยแม่ดูดิช่วยให้ดูหน่อยค่ะ นี่ได้เยอะไหม ได้เยอะอะ
อีกหนึ่งพัฒนาการที่ต้องฝึกนะคะ
นี่คืออะไรเล่า
คือหน้าที่รับผิดชอบค่ะ
ไข่อะไรลูก
เพื่อที่เขาจะได้ จดจำและตระหนักว่าตนเองมีหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในบ้านอย่างไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สีส้ม สีชมพูด้วยโอเค สีขาว
แล้วพบกันใหม่อีกครั้งคลิปหน้าค่ะ
อ๋อโอเคเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ฝาก subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
เอาไปเก็บ